สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านปลากัดระยอง วันนี้นะครับผมยืนอยู่ที่ห้าง ICONSIAM นะฮะจะพาเพื่อนๆผู้ชื่นชอบการเพาะเลี้ยงปลากัดนะครับ มาเยี่ยมชมนะฮะการประกวดปลากัดนะครับ เป็นงาน ของสมาคมปลากัดนะฮะซึ่งเป็นงานระดับโลกก็ว่าได้นะครับเป็นงาน International PLAKAD นะครับ Competition นะฮะ2520 นะฮะจัดกันที่ห้าง ICONSIAM นะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะพาชมนะฮะทั้งปลากัดป่าและปลากัดแฟนซีตามมาเลยครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพามาพูดคุยนะครับกับ น้องคิมนะฮะธีรพันธ์คำรักษานะครับ ซึ่งเป็นอุปนายกสมาคมปลากัดนะฮะ เดี๋ยวเรามาสอบถามเกี่ยวกับความเป็นมาของงานนี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
วันนี้อยากให้น้องคิมนะครับมา
ครับผม
บอกกล่าวนะครับถึงความเป็นมา
ก็งานปลากัดโลกนะครับ ปลากัดโลกหรือ World Competition นะครับ ของปลากัด ทั้งหมดเนี่ย
ครับ
เราจัดจะมีปลากัดป่าและปลากัดสวยงามนะครับ ที่เราจัดเนี่ยเพื่อที่จะยกระดับงานประกวดของประเทศไทย ว่าเราเป็นจุดเริ่มต้นของปลากัดนะครับปลากัดสวยงามรวมทั้งปลากัดหม้อเราเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ ก็อยากจะให้เป็นการสากลทำให้ เข้าสู่ระดับสากลนะครับเพื่อที่ให้ปรับปรุงมาตรฐานไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานตัวปลานะครับเรามีการเขียนขึ้นมาโดยใช้ ประสบการณ์จากการทำงานทั้งหมดที่เคยมีในการประกวดปลากัด รวมทีมหัวกะทิเพื่อที่จะให้ได้มาตรฐานที่ดีที่สุด
ยกระดับของปลากัดให้สูงขึ้น
ยกระดับ ครับ ใช่ครับทั้งปลากัดป่าและสวยงามเลยรวมทั้งวันนี้เราได้ปรับปรุงรูปแบบของชั้นนะครับของชั้นของเชลฟ์เนี่ยค่อนข้างจะทำให้มีมาตรฐานยิ่งขึ้นนะครับ ดูอย่างไฟนะครับใช่ไหม นะครับ ไฟเนี่ยเราจะค่อนข้างให้ความสำคัญเพราะว่าไฟเนี่ยมันเกิดความร้อนนะครับ พอไฟมันเกิดความร้อนเนี่ยการใช้หลอด LED เนี่ยก็จะช่วยลดความร้อนนะครับและระยะห่างของไฟกับโหลเนี่ยก็มี ผลต่อการความละเอียดในการดูปลานะครับ
ปลาไม่ร้อนใช่ไหมปลาไม่ร้อน
ปลาไม่ร้อนดูปลาได้ละเอียดชัดเจนนะครับแล้วก็ชั้นมีมาตรฐานสวยงามนะครับไปวางบนห้างบนการจัดงานที่แบบยิ่งใหญ่เราสามารถวางได้โดยที่ไม่อายใครตอนนี้คือต้องยกระดับว่า
ใช่ฮะ
ปลากัดประเทศไทยปลากัดไทยเนี่ย
ครับ
ก้าวสู่สากลอย่างเต็มตัวแล้วครับ
ในงานนี้นะครับนอกจากคนไทยแล้วนะครับยังมีชาวต่างชาติเข้ามาร่วมประกวดด้วยไหมครับ
ครับ มีครับก็คือชาวต่างชาตินะครับก็ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าตอนนี้มันเป็นช่วงวิกฤตโควิดนะครับชาวต่างชาติอ่ะถ้าสมมุติว่าเขาเดินทางเข้ามาเขาจะติด state quarantine 15 วันอะไรเงี้ยครับดังนั้นเขาก็จะมาแต่ปลา
อ๋อฮะ อืม
อย่างเช่นเขามี transshipper ที่รู้จัก
ครับ
เขาหาปลาเนี่ยว่าอยากได้ปลารุ่นนี้ประกวดงานเนี้ยเขาก็จะแบบส่งมาว่าจะเอาปลาเนี้ย
ครับ
ในงานเนี้ยก็จะมีของชาวต่างชาติอยู่บางส่วนที่ส่งมาร่วมประกวดนะครับ
ถือว่าเป็นงานระดับโลก
ถูกต้องครับถูกต้องเป็นงานระดับโลก
ยิ่งใหญ่มากนะครับสำหรับงานนี้
ใช่ครับผม
เอาละครับเดี๋ยวให้ทีมนะครับพาไปเยี่ยมชมนะครับต่างๆนะครับเกี่ยวกับปลาและการประกวดในวันนี้นะครับ
ได้ครับ ได้ครับ ครับ
ตามชมกันเลยครับ
ได้ครับ
เรามา
ครับผม
ดูนะครับถึง ผู้ที่อยากจะนำปลามาประกวดนะฮะเดี๋ยวผมพามาดูไปชมนะฮะว่าเขาประกวดกันแบบไหนยังไงนะ
ครับผม ครับผม
นี่เป็นงานระดับโลกนะที่ทุกคนควรศึกษาไว้นะครับเดี๋ยวให้น้องคิมนะครับแนะนำ
ได้ครับ
นะครับว่าการประกวดโดยทั่วไปเขาเริ่มเป็นไงกันบ้าง
ก็ การประกวดโดยทั่วไปเดี๋ยวผมจะแนะนำตั้งแต่การใส่น้ำนะครับ
น้ำ
เพราะว่าน้ำเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากการประกวดปลากัดโลกเนี่ยเรา ตั้งใจจะให้เป็นน้ำใสดังนั้นปลาที่เข้ารอบอ่ะจะเป็นน้ำใสการติดโหลนะครับควรจะติดโหลมุมซ้ายบนนะครับมุมซ้ายบนระดับของน้ำเนี่ยครับควรจะอยู่ประมาณนี้ประมาณ3 นิ้วครับประมาณ3นิ้วมือลงมาทำให้เวลาปลาว่ายนะครับบางทีนะครับถ้าเราติดสูงน้ำสูงเกินไปนะครับปลาเนี่ยจะไปว่ายข้างบนแล้วกรรมการจะดูไม่ละเอียดดังนั้นน้ำที่ไม่สูงเกินไปจะเป็นสิ่งที่ควรจะเป็นนะครับ ครับก็ตัวปลาเนี่ยเวลาส่วนมากนะครับก่อนที่จะลงปลาเราก็จะเอานะครับปลาถุงปลาเนี่ยแช่ไว้ในน้ำเพื่อให้ปรับตัวปลาจะได้ไม่ช็อกบางทีมาร้อนๆแล้วมาเจอน้ำเย็นเนี่ยบางทีปลาอาจจะปรับตัวไม่ทันก็มีการปรับตัวนะครับแล้วก็พอน้ำเสร็จแล้วก็ต้องซีลและเจาะรูเพื่อให้ปลาเนี่ยสามารถระบายอากาศได้แล้วก็ ไม่เกิดเป็นฝ้าของอากาศที่เยอะเกินไปนะครับ
อันนี้เป็น
อันนี้คือขั้นตอน
ขั้นตอนทั่วไปของการพัฒนาอธิบายเลย
ใช่ครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นปลากัดป่าพื้นบ้านนะครับ
เป็น
ภาคกลางและเหนือหรือว่าที่เราเรียกติดปากกันว่าแก้มแดงนะครับ
พระแก้มแดง
แก้มแดงเนี่ยลักษณะที่ต้องเด่นนะครับก็คือแก้มจะขีดแดงชัดจะเป็นตัวที่เด่นนะครับถ้าแก้มสีไม่เด่นหรือว่าไม่ชัดก็จะเป็นส่วนของแก้มที่ด้อยลงมานะครับแต่อีกตัวหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของแก้มแดงเนี่ยลองสังเกตที่ชายน้ำอ่ะมันจะมีด้านหลังนะครับจะมี3เส้นนะครับ3เส้นเป็นขีดสีเขียวนะครับสีแดงเนี่ยจะมีตั้งแต่ท้องลงมาจนสุดปลายนะครับแล้วข้างล่างเนี่ยมันจะขึ้นเป็นขอบใช่ไหมครับลองสังเกตว่าข้างล่างจะขึ้นเป็นขอบสีเขียวๆยิ่งถ้าขอบเนี่ยมีสัดส่วนที่อยู่ประมาณเศษ1/4ของชายน้ำเนี่ยจะถือว่าสวยงามสมบูรณ์มากครับ
น้องๆหลายคนนะฮะอยากสอบถามเข้ามานะฮะว่า
ครับผม
DQ คืออะไร
ครับ
การโดน DQ
DQ ครับ
นะฮะ
DQ คือการที่เราปลาที่มีตำหนิหรือว่ามีจุดบกพร่องเขาเรียกว่าจุดบกพร่องชัดเจนเด่นชัดซึ่งถ้า DQ ในรอบแรกเนี่ยบางทีเราเห็นปุ๊บเรา DQ เลยก็คือมีจุดบกพร่องอย่างเช่น
คือปลาที่ ยังไม่พองคือ DQ
ไม่พองนะครับ
อ๋อ
มี ตะเกียบคดงอนะครับเครื่องแหว่งนะครับลำตัวปูดบางทีเกล็ดเพเยอนะแล้วก็ลำตัวคดงอบางทีปลาบางตัวว่ายตรงแต่เวลาสังเกตเวลาอยู่มองข้างบนปลาว่ายตัวคดก็มีผล แล้วก็ส่วนของพวกคีบเครื่องที่ขาดอาจจะโดน DQ บางทีเป็นรูมองเห็นไฟเนี่ยจะเห็นชัดว่าเป็นรูก็จะโดน DQ ครับผม
สำหรับน้องๆที่สนใจการประกวดปลานะครับตรงนี้ก็จะได้ความรู้อย่างมากนะฮะซึ่งใครมีปัญหาสงสัยอะไรก็แล้วแต่นะครับเกี่ยวกับปลากัดกฎเกณฑ์ต่างๆนะครับสามารถสอบถามนะครับคิมมี่นะครับ
ครับ ได้ครับ
ที่ Facebook นะฮะ
ได้ครับ Facebook จิรพันธ์พรหมรักษาครับเป็นภาษาอังกฤษถ้ารูปโปรไฟล์จะเป็นตัว ปลากัดป่ามหาชัยนะครับ
น้องๆที่สนใจนะฮะมือใหม่ก็ตามนะครับหรือมือเก่าอยากสอบถามกฎกติกาต่างๆนะครับหรือสงสัยว่าปลาตัวนี้ลงรุ่นไหนได้บ้างอย่างเงี้ยครับทักทายมาสอบถามได้เลยนะครับ
ใช่ครับ ถามได้ครับ
พี่คิมเขาพร้อม
ครับผม
นะฮะในการตอบคำถามทุกๆครั้งทุกๆคนนะครับ
ครับผม ได้ครับ ยินดีให้คำแนะนำครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรุ่นนะครับว่ารุ่นลงรุ่นไหนบางทีการได้เปรียบเสียเปรียบนะครับมันมีการที่เราสามารถเลือกรุ่นอย่างเช่นพัฒนาสีสันและพัฒนาแฟนตาซีมันจะมีข้อแบ่งชัดระหว่างรุ่นดังนั้นถ้าเรา หวังที่จะลุ้นรางวัลเนี่ยบางทีสอบถามมาได้ว่าอันเนี้ยลงรุ่นเนี้ย วินไหม ผมจะมองให้ได้ว่าตัวเนี้ยเหมาะที่จะไปลงอะไรนะครับเพราะว่าบางทีลายกระโดงของปลาพัฒนาสีสันเนี่ยหายไปเกินครึ่งแล้วเราไปลงพัฒนาสีสันซึ่งกฎระเบียบของพัฒนาสีสันจะเหมือนคลาสมาตรฐาน6สายพันธุ์เนี่ย
โอเคไหมโอเคอ๋อ
จำเป็นต้องมีลายกระโดงถ้าลายกระโดงหายไปเกินครึ่งเนี่ยเราจะถือว่าหลุดจากมาตรฐานก็ควรจะไปลงพัฒนาฟรีสไตล์หรือแฟนตาซีครับ
สุดท้ายแล้วนะครับ คิมมีอะไรจะฝากถึงน้องๆไหมฮะ
ครับผม
น้องๆที่สนใจหรือน้องๆที่อยากจะเข้ามาเส้นทางการประกวดนะครับ
ครับ ครับผมก็อยากจะฝาก ผู้ที่สนใจและผู้ที่ชื่นชอบในปลากัดป่านะครับก็คือปลากัดป่าเนี่ยเป็นปลากัดที่เป็นมรดกตกทอดเราเลี้ยงกันมานานแล้วนะครับซึ่งตอนนี้เรายกระดับขึ้นมาในระดับการประกวดนะครับมีมาตรฐานที่ชัดเจนนะครับเวลาเราประกวดเนี่ยเราก็จะตัดสินกันตามรูปแบบของชนิดตัวปลานะครับซึ่งบางทีเราจะคิดว่าเฮ้ยมันแท้หรือไม่แท้บางทีเราไม่สามารถรู้ได้คำว่าแท้คำว่าดั้งเดิมมันเป็นคำที่ไกลเกินที่เราจะสามารถไปพิจารณาเราต้องวัดด้วย DNA ซึ่ง DNA เนี่ยก็วัดได้แค่ 70% ความเที่ยงตรงก็ยังถือว่าไม่มีพอที่จะแบบแม่นยำขนาดที่จะชี้ชัดได้นะครับดังนั้นการที่เรามองบุคลิกของปลาเนี่ยว่าปลาตัวนั้นมีเอกลักษณ์ของสายพันธุ์ที่โดดเด่นนะครับเป็นตัวที่สิ้นสุดสำหรับการประกวดมีลีลาการโชว์ perform การยืนน้ำที่สง่างามนะครับก็จะทำให้ปลาตัวนั้นโดดเด่นแล้วก็เตะตากรรมการทำให้กรรมการสนใจเป็นพิเศษครับผม
สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับขอบคุณน้องคิมมากๆวันนี้นะครับก็เราจะเห็นนะฮะ
ครับผม
หลายๆท่านนะครับที่รักการประกวดปลากัดนะครับมากันเยอะแยะมากมายนะครับเดี๋ยวผมพาชมบรรยากาศนะครับ สวัสดีครับพี่ อยู่กับพี่บุลเลอร์นะฮะนี่มาจากระยองนะครับ วันนี้เป็นไงบ้างครับ มาเยี่ยมชมงานแล้วเป็นไงบ้างงานจัดเป็นยังไงบ้าง
อ๋องานดีครับบรรยากาศทั่วไปถือว่าดีนะครับ
ยิ่งใหญ่นะครับ
แต่ ถือว่า
สวยงาม
สมราคาสมราคาครับ
โอเคครับโอเคขอบคุณครับพี่
ครับครับ
ครับผม เอาละบรรยากาศโดยรวมๆนะฮะตอนนี้ คนที่นำปลามาประกวดนะครับ ก็กำลัง ชื่นชอบนะฮะการประกวดปลานะครับเราจะพาชมบรรยากาศต่างๆนะครับ เราชมบรรยากาศต่างๆนะครับของการประกวดทั้งหมดนะฮะ ตอนนี้นะครับก็หลายๆท่านสวัสดีครับชัดมาจากระยองเหมือนกันนะครับมาจากระยองเหมือนกันเป็นยังไงบ้างครับ
นี่หนุ่มเมืองไกล
หนุ่มเมืองกาญสวัสดีครับ
ขอนแก่นขอนแก่น
มาจากขอนแก่นโอ้มาไกลครับเป็นไงบ้างครับวันนี้
มีลุ้นอยู่ครับสองตัว
มีลุ้นอยู่2ตัวโอเคแล้วส่งกี่ตัวครับ
ส่งเจ็ดตัว
7ตัวอ๋อได้ลุ้นได้ลุ้น
ครับได้ลุ้นอยู่ครับ
มีความหวัง
มีความหมายครับ
ขอให้โชคดีนะครับวันนี้นะครับสำหรับการมาแล้วของชัดเป็นไงบ้างครับ
ครับ เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมกลับบ้านเร็ว
อ่า มา
กลับบ้าน
เที่ยว
วันนี้มาที่โอเคครับเดี๋ยวผมพาชมทั่วๆไปนะครับสำหรับการประกวดโดยทั่วไปนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของ แฟนซีนะครับซึ่งกำลังตัดสินกันอยู่นะครับเราไม่สามารถเข้าไปได้นะฮะในส่วนนี้นะครับ ครับบรรยากาศงานโดยรวมนะฮะก็จะมีทั้งการประกวดนะฮะแล้วก็มีบูธจัดแสดงปลากัดให้ได้ชมนะฮะรวมถึงมีร้านค้าต่างๆนะฮะมา ออกบูธนะฮะจำหน่ายปลากัด ก็ใครที่ชื่นชอบนะฮะสำหรับการประกวดก็สามารถมาเยี่ยมชมงานนี้ได้นะฮะ สำหรับใครที่ อยากมาเที่ยวนะฮะงานยังมีถึงวันที่ 6 นะฮะวันที่ 6 นี้นะครับ เพื่อนๆสามารถเข้ามา ดูกันได้นะครับถึงความสวยงามของปลากัด ของประเทศไทยเรานะครับ ก็ คลิปนี้ก็ มาถึงช่วงสุดท้ายนะฮะก็เหมือนทุกๆคลิปนะฮะอย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ส่วนคลิปนี้ ลาไปก่อนสวัสดีครับ